สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาดูการปริ้นโปรเจกต์ของ AutoCAD ไฟฟ้ากันนะครับผมแต่เราใช้ AutoCAD ธรรมดาในการเปิดไฟล์และปริ้นนะครับผมแต่ว่ามา test option ให้ดูว่าถ้าเรามีโปรเจกต์ของ AutoCAD ไฟฟ้าอยู่ แล้วถ้าเราต้องการ สั่งปริ้นแค่ครั้งเดียวแต่ปริ้นหลายโปรเจกต์มันทำยังไงนะครับผมลำดับแรกนะครับผมให้เรา เปิดไฟล์ AutoCAD ไฟฟ้ามาสักไฟล์หนึ่ง อันนี้เป็นโปรเจกต์นะครับผมผมขอเปิดมาสักไฟล์หนึ่งในโปรเจกต์นั้นๆนะครับ โอเค นี่มันเปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่โปรแกรมของเรานะครับ จากนั้นก็กด run ได้เลยนะครับ ก็กดพิมพ์ได้เลย แล้วก็เลือกว่าเราต้องการพิมพ์ โปรเจกต์ไหนบ้างนะครับผม ผมก็ select all ไปเลยนะ แล้วก็กดโอเคครับ โอเค หลังจากนั้นมันก็จะปริ้นให้เรานะครับ คือหลักการปริ้นของมันนะครับผมมันก็จะ เข้าไปอย่างโฟลเดอร์นั้น แล้วก็หาไฟล์ .wdp นะครับผม เป็นไฟล์ config ของ AutoCAD ไฟฟ้านะ ที่จะเก็บว่า โปรเจกต์นั้นมีไฟล์อะไรอยู่บ้างข้างใน ไฟล์ DWG อะไรอยู่บ้างข้างใน แล้วก็เรียงกันยังไงนะครับ มันก็จะไปอ่านจากนั้นมาแล้วก็มาสั่ง Open ไฟล์นั้นแล้วก็ปริ้นแล้วก็ปิดไฟล์นั้นไปประมาณนั้นครับ แล้วก็ merge ให้เราตาม ไฟล์ที่ มันปริ้นออกมาก็ step merge ก็จะเหมือนกับก่อนหน้านี้เลยครับ ก็คือปริ้นอะไรออกมาบ้างก็ merge ตามนั้นไปก็จะเรียงกันตามที่เราปริ้นออกมานะครับ อันนี้เวลาปริ้นเสร็จมันก็จะ Open เหมือนเดิมนะครับโอ เค เราก็ เอามันลงก่อนนะครับ ไอ้สีเขียวนี่หมายถึงว่า merge เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น option เสริมนะครับผมในกรณีที่เราต้องการให้ output ไอ้สีเขียวๆที่ออกมาเนี่ยครับเป็น output ที่ merge แล้วเก็บไว้ที่ไหนเราสามารถ ติ๊ก option นี้แล้วก็เลือกผ่านไปยัง โฟลเดอร์นั้นๆได้นะเพื่อให้เราเก็บไฟล์ที่เรา merge ได้ตามต้องการเนาะเผื่อว่าเราไม่ต้องการเก็บไว้ที่เดียวกับไฟล์ DWG ก็ได้อาจจะเป็นโฟลเดอร์หนึ่งที่เอาไว้สำหรับส่งลูกค้าโดยตรง ก็สามารถเลือกไปยัง โฟลเดอร์นั้นๆได้นะแล้วก็ติ๊กว่าเป็นการ fix นะครับ fix ว่าไปยังโฟลเดอร์นี้นะครับ อันนี้มัน อันนี้มันก็บอกว่าปริ้นเสร็จแล้วนะครับก็โอเคไป ตรงนี้ก็จะมีการสรุปมาให้เรานะครับผมว่า ไอ้รายการปริ้นทั้งหมดเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีปริ้นไม่สำเร็จอยู่อันนึงนะครับ ก็คือในโฟลเดอร์นั้นมันไม่มีไฟล์ ดับเบิลยู ดี พี นั่นเองนะครับ ถามว่าจริงไหมนะครับโฟลเดอร์ เอ อี จี เอส นะครับก็มาดูนะครับ แล้วก็กลับไปยังโฟลเดอร์นั้นนะ ในโฟลเดอร์นี้มีแค่เพียง DWG นะครับผมถ้าจะปริ้นก็คงต้องปริ้นเป็น ใช้ option DWG ทั้งโฟลเดอร์นะครับผมแต่ไม่สามารถที่จะปริ้นแบบ AutoCAD ไฟฟ้าได้นะเพราะว่าใน AutoCAD ไฟฟ้าจะมีไฟล์ config ของโปรเจกต์อยู่ก็คือ .wdp นะครับผม โอเค ใน ดับเบิลยู ดี พี ตัวนี้มันจะเก็บ ไอ ชื่อ DWG เอาไว้นะครับ โอเค ก็จะเก็บพวกพวกชื่อพวกนี้เอาไว้ครับ ทำให้เราสามารถมาอ่านได้ครับว่าในโปรเจกต์นี้มีไฟล์อะไรอยู่บ้างนะ แล้วก็เรียงกันยังไงนะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเรียงหนึ่ง สอง สามมันสามารถสลับกันได้นะครับ เขาขึ้นอยู่กับโปรเจกต์นั้นเรียงเลยนะครับ พอเรามาอ่านตรงนี้เสร็จเราก็ นำไปพอตต่อได้นะครับนำชื่อไฟล์นี้ไปเปิดไปพอตต่อได้ แต่ถ้าหาไฟล์นี้ไม่เจอมันก็ ไม่สามารถที่จะปริ้นได้นะครับ ก็ถ้าอยากจะปริ้น ก็สามารถใช้ option print ทีเดียวทั้งโฟลเดอร์ได้ แต่ไม่สามารถปริ้นเป็นโปรเจกต์ของ AutoCAD ไฟฟ้าได้นะครับ ส่วนต่อไปที่เหลือก็จะเป็น โปรเจกต์ที่ หนึ่ง ที่ปริ้นสำเร็จนะที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดมีห้าโปรเจกต์ไม่สำเร็จโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็สำเร็จอีกสี่โปรเจกต์นะครับ อันนี้เป็นการสั่งปริ้นโปรเจกต์ AutoCAD ไฟฟ้านะครับ ครั้งเดียวทีละหลายโปรเจกต์นะครับ อันนี้ก็ทำให้เราประหยัดเวลาไปได้นะครับ ในการที่จะ Active Project ขึ้นมาทีละโปรเจกต์แล้วก็สั่งปริ้นมัน คือ AutoCAD ไฟฟ้าเราสามารถที่จะพอตทีออกเป็นโปรเจกต์ได้แบบง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ก็สั่งได้แค่ทีละโปรเจกต์แล้ว ถ้าเรามีตู้ ยี่สิบสามสิบ ใบอย่างนี้ครับ เราต้อง ทำอย่างนั้นอะซ้ำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รอบนะครับ เพื่อจะ Active Project ขึ้นมาแล้วก็ปริ้นแล้วก็ Active มาใหม่แล้วก็ปริ้นใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น option เสริมมาอีก option หนึ่งนะครับ ให้เราสามารถปริ้นโปรเจกต์ AutoCAD ไฟฟ้าทีละหลายโปรเจกต์ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเวลาที่ใช้ไปนะครับ เมื่อกี้คิดว่าสี่โปรเจกต์แล้วกันนะครับ สี่โปรเจกต์ก็ใช้เวลาไป เจ็ดนาทีสามสิบห้า sec นะครับ สามสิบห้า วินะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ การสั่งปริ้นโปรเจกต์ AutoCAD ไฟฟ้าทีละหลายโปรเจกต์ในครั้งเดียวนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ